สวัสดีครับมาพบลุงอ้วนเจ็ดแปดเก้า Channel อีกแล้วครับวันนี้ อ่าวันนี้ลุงอ้วนจะพามา ดูงานติดตั้งแผ่นแดมแผงประตูอ่าอย่าเพิ่งติดแผ่นแดมถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ นะ อ่ามาดูกันเลย อ่ามาดูกันเลยว่าแผงประตูรถเนี่ยมัน จำเป็นต้องติดแผ่นแดมไหม นะมาดูกันอ่า เดี๋ยวให้ช่างเขาถอดให้ดูว่าอ่ามันจำเป็นที่ต้องติดไหมแผ่นแดม นะ เพราะว่าแผงประตูของรถเนี่ย ทุกยี่ห้อเนี่ย ก็เขาก็จะไม่ ได้ทำแผ่นเหล็ก ปิดตันมาทั้งหมด นะ อ่าเขาจะทำเป็นช่องไว้ service นะอุปกรณ์ไฟฟ้าของเขา อ่า แต่ในกรณีที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากให้รถมันเงียบนะเสียงเงียบ รถ เสียงรบกวนภายนอกอ่าเนี่ยจำเป็นต้องได้ติดแผ่นแดมละ นะ เนี่ยมันจะมีช่อง รูต่างๆที่อยู่ หลังพลาสติกแผ่นเนี้ยเนี่ยกระจกเนี่ยเห็นไหม มองทะลุเข้าไปถึงกระจกเลย นะ รูมันจะใหญ่มากนะ เราจำเป็นจะต้อง อาหาวัสดุที่มาปิดมาแดมเขาเรียกแผ่นแดมนะ แผ่นแดมหรือแผ่นซับเสียง หรือหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือฉนวนกันเสียงนะ นะลุงอ้วนจะพามาดูวิธีติดตั้งแผ่นแดมแผงประตูวันนี้ นะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้เห็นว่าไอ้การติดตั้งแผ่นแดมแผงประตูที่ ถูกวิธีถูกต้องเนี่ยเขาทำกันยังไง นะ อันนี้ช่างก็ทำความสะอาดแผง อ่าขนาดของแผ่นแดมเนี่ย นะ ความหนามันจะอยู่ที่ประมาณสองมิล นะอ่าลอกกาวลอกลอกลอกออกมาก็สามารถเอาไปติดที่แผงประตูได้เลย นะ ขนาดของแผ่นแดมเนี่ย นะ จะอยู่ประมาณหกสิบ คูณหนึ่งร้อยเซนติเมตรอ่าหนาสองมิล นะ หน้าที่หลักของแผ่นแดมก็คือ อ่า เป็นแผ่นซับเสียง แผ่น กันเสียงรบกวน อ่าหรือฉนวนกันเสียงรบกวน อ่าลดเสียงรบกวนภายใน รถ อ่า เดี๋ยวดูเลยว่า แผ่นที่ลุงอ้วนเอาทำมาเอาเอามาเป็นตัวอย่างนี่จะเป็นแผ่น อ่าแผ่นแดมที่มีฟอยล์นะก็จะมีหลายอย่างแผ่นแดมก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะแต่คุณสมบัติก็เหมือนกันหมด นะวิธีติดตั้งแผ่นแดมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลุงอ้วนทำให้ดู เขาจะมีตัวตะแกรงอ่าตะแกรงเพื่อมายึดรูที่ลุงอ้วนให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม อ่าแผ่นตะแกรงแผ่นเนี้ยก็ ต้องพ่นกันสนิมก่อนแล้วพ่นสีรองอ่าสีพื้นอีกทีหนึ่งสีจริงอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็มายึดใส่เพื่อประคองรูตรงเนี้ย อ่ารูตรงเนี้ย ให้ไม่ ช่องมันไม่ใหญ่จนเกินไปเวลาติดตั้งแผ่นแดมมันจะได้ไม่ไม่หลุดอ่าเวลาใช้นานๆมันจะได้ไม่ขาดไม่หลุดออกไป นะ เพิ่มความแข็งแรงให้แผ่นแดมของเราให้อายุมันยืดอายุไปได้ยาว นะ นะ หลังจากทำ โครง ประคองแผ่นแดมแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนติดแผ่นแดมละ นะเดี๋ยวไปดูกันเวลาติดแล้วมันเป็นยังไง นะ นะ ส่วนตะแกรงนี่ก็จะเป็นตะแกรงที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะ เวลาติดตั้งเนี่ยน้องๆต้องดูก่อนนะว่า ต้องใส่วัสดุประเภทนี้เข้าไปก่อน ไม่งั้นแผ่นแดมเราจะขาด นะใช้ไปสักหน่อยมันจะขาด อ่ามาดูเวลาติดตั้งเสร็จแล้วมันเป็นยังไง นะ อ่า อ่าส่วนของแผ่นแดมเนี่ยเวลาลอกออกมาเนี่ยมันสามารถแปะที่ที่อ่าเหล็กได้เลยนะ กดแนบเข้าไปแล้วก็ ติดประคองอ่าเพื่อ เพื่อไม่ให้แผงเนี่ยมันกระพือแล้วลดเสียงรบกวนภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารด้วย นะข้อดีของมัน ตำแหน่งที่ ลุงอ้วนทำ กันเมื่อกี้ก็จะโดนปิดออกไปเห็นไหม ก็แผ่นมันก็จะเรียบไปเสมอกันไป นะ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องลำโพงแล้วก็เจาะช่องลำโพงใหม่ นะ แข็งแรงเรียบร้อย นะ เป็นตัวลดเสียงรบกวน กันแผงเหล็กตรงเนี้ยสั่นกระพือเวลาเสียงลำโพงมันมันมีเสียงเบสขึ้นมานะ ลบ ลดเสียงรบกวนภายนอก นะ ให้น้อยลง ต่อไปก็เป็นถึงขั้นตอนการยึดลำโพง ยึดลำโพงก็ยึดตำแหน่งเดิมนะ ถึงเราจะแดมแต่ตำแหน่งลำโพงก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม นะก็จะมี spacer รองขึ้นมา ก็ ค่อยติดลำโพง นะ ถ้าทำลักษณะนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ เสียงเงียบขึ้นห้องโดยสารเงียบ แล้วเสียงเบสเสียงทุ้ม ดีขึ้น เสียงร้องชัดเจนขึ้นมีมิติขึ้น นะ น้องๆเพื่อนๆที่มีงบ ขึ้นมาสักหน่อยก็ แนะนำให้แดมแผงประตู นะ ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกส่วนหนึ่ง ที่ มีความจำเป็น นะ ส่วนของแผ่นแดมก็จะมีหลายอย่าง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นแผ่น แผ่นยาง แล้วก็ ที่น้องลุงอ้วนทำให้ดูนี่จะเป็นแผ่นแดมที่ เป็นเป็นแผ่นยางแล้วก็มีฟอยล์ มีฟอยล์กันเสียงรบกวนด้วย แบบนี้จะค่อนข้างทน นะ อพอติดตั้งเสร็จ ก็เก็บงานเรียบร้อยเข้าในช่องเดิมของมัน เราก็แทบไม่รู้เลยว่าเราติดแผ่นแดม นะ ไม่ทำให้รถเสียหาย ก็สามารถที่จะ อ มองไม่เห็นนะซ่อนเลยนะพูดง่ายๆลุงอ้วนถ่ายดูความเรียบร้อยเวลาติดตั้งเข้าไปเสร็จ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ ทั้งประตูซ้ายประตูขวาเก็บงานเข้าไปเรียบร้อย นะ เสร็จแล้วก็สามารถทดลองเสียงได้ เสียงดีกว่าเดิมแน่นอน นะลุงอ้วนรับประกัน โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้มีสาระ มีสาระเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นะก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วย นะลุงอ้วนจะได้หาคลิปใหม่ๆมีสาระ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ โอเคขอบคุณมากครับ